สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสายฝอ on Tour เราไปเที่ยวที่แห่งหนตำบลใด ก็ไม่พลาดที่จะแนะนำร้านเด็ดๆประจำถิ่น วันนี้ร้านที่เราจะแนะนำก็คือ Kwanruen Landmark ร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ที่เพื่อนๆจะมากินข้าวกับครอบครัว หรือมานั่งชิลกับเพื่อนๆ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมูร้านอาหารสวนสวยมากเลยแต่อาหารจะเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ ร้านอาหารเราเป็นหลากหลายประเภท รวมทั้งอาหารนานาชาติด้วย แต่วันนี้เรายินดีต้อนรับเป็นเมนู signature ของเรา ก็คือสเต็กถาดปราบเซียนค่ะ
ว้าว
สเต็กถาดเหมือนข้าวผัดกะเพราถาดใหญ่ๆเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นถาดใหญ่ๆรวม
ปราบเซียนด้วยค่ะ
ทานใหญ่ๆเลย
ใช่
แล้วดูเซียนแต่ละคนก็คือมูมามสุดๆแม่จะปราบได้ลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องดูนะคะแล้วมีอะไรเอกอื่นไหมคะ
แล้วก็มี Kwanruen โพเมโล Kwanruen โพเมโลก็คือเป็นส้มโอของของจังหวัดชัยนาท
ส้มโอ
เราใช้ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวา
อืม
ซึ่งเป็นหวานกรอบเอามาทำเป็นเมนู
ครับ
signature เอาไว้รับต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
อื
อย่างเช่นน้องปิงปอง
ม
น้องนินิว
อ่าขอบคุณคร
และน้องเลโอ
ขอบคุณมากค่ะ
ับ
เป็นเกียรติมากเลยนะวันนี้
แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกัน
ยังมีอีกเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันที่โต๊ะเลยจ้า
ค่ะ
มาแล้วจ้า คุณแม่
แม้ทางนี้เมนู อะไรเอ่ยอันนี้
อันนี้สเต็กถาดปราบเซียนนะคะ เมนู signature ของทางร้านขวัญเรือนซึ่ง
มันมาเยอะมากคือปกติเขาจะมากินแค่สเต็กถูกป่ะแต่รอบนี้มีพิซซ่ามาด้วยในนี้ประกอบไปด้วยอะไร
ใช่ค่ะ
ใช่
กันบ้างคะแม่
อันนี้เป็นสเต็กหมูไก่ปลา มีพิซซ่าหนึ่งถาด แล้วก็มีหอมทอดขนมปังกระเทียม แล้วก็เฟรนช์ฟรายซีซ่าสลัด
ว้าว
ก็คือว่า
ครบเลยอ่ะ
ค่ะ
สั่งแค่นี้พอแล้วอันนี้ก็มีมาประดับบารมี
แค่นี้ล่ะ
ทานให้หมดกันค่ะ
อัน อันนี้แหละคะคุณแม่
เป็นเป็นปลาแรดทอดกระเทียมนะคะ
อ่า
แล้วทางด้านนี้
อันนี้เป็น Kwanruen โพเมโลนะคะ ที่เราพูดถึงกันก็คือเราใช้ส้มโอพันเถาแตงกวามา แล้วก็ทำเป็นเมนูคล้ายๆ
อืม
สลัดเป็น appetizer เรียกเรียกน้ำย่อย
ครับ
หลังจากนี้เราก็อย่าเพิ่งรีบอิ่มกันนะคะเดี๋ยวเราจะมีเมนูขนมหวานให้ทานอีก
ยังไงคะคุณแม่
ขนมหวานด้วย
โอ้
นะคะ
อย่าลืมน้ำด้วยนี่
สีสวยมากแม่
สีสวยมาก
อ่าคุณแม่วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
คะ
ทานัอาหารยังมีความสุขกันนะ
บ
ได้
ขอบคุณ
คะ
ค่ะขออนุญาตกินนี้หมดเลยแล้วกันนะคะไป
มากนะครับ
ค่ะทุกท่าน
เห็นปิงปองนี้นิวและลีโอ กินทั้งของคาวและของหวานกันอย่างอร็ดอร่อยแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากตามมาซ้ำเนี่ย ก็มาได้ที่ร้าน Kwanruen Landmark จังหวัดชัยนาทหรือโทรมาสอบถามเส้นทางกับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลย
อิ่มหรือยังคะ
อิ่มมาก
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากก็วันนี้ได้ทำกิจกรรมมากมายนะก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างแล้วก็วันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์คือกิน
เมื่อเช้านี้
คือกินแบบอิ่มอ่ะ
กินไง
อาหารอร่อย
นี่เขาพามาที่แบบว่าเอาใจเลยเพราะว่าแบบอาหารฝรั่งฝรั่งหน่อย
อ
ใช
ื
เมื่อ่เช้าวันนี้ก็พาไปมูนะเข้าใจไหมที่วัดทรงเสวย
ม ใช่ไหม ใช่
เป็นไงบ้าง
รอ รอดู
ก็ก็หวังว่าจะได้บุญที่ดี
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ดูสายฝอออนทัวร์มาถึงวินาทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะติดตามชมกันใหม่ที่นี่เวลาเดิมทางช่องวันสามสิบเอ็ดทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มครึ่งค่ะ
หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะดูรายการของเรานะคะ ย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะคะ search ว่าสายฝอออนทัวร์นะคะ ก็จะสามารถดูรายการของเรา rerun ย้อนหลังได้เลยนะคะ หรือว่า
ได้
อยากจะติดตามช่องทางอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่า TikTok นะคะ ก็ search คำว่าสายฝอออนทัวร์เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ หรือว่าถ้าใครเนี่ยมีที่ที่แบบว่าโอ้ยพี่มาเที่ยวแถวบ้านหนูหน่อยแถวบ้านหนูมาสุดปังหรือว่าใครเนี่ยมีฝอแซ่บๆอ่ะก็พิมพ์มาในทุกช่องทางนะทีมงานเราอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะไม่แน่อาจจะไปเที่ยวแถวแถวบ้านเองก็ได้ วันนี้ไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะและเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้
ๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า ปิงปองและนินิว จะพาเพื่อนๆไปทัวร์ไปเที่ยว หรือจะพาฝอหล่อคนไหนไปแอวกันเนี่ย ติดตามกันได้ในรายการ สายฝอออนทัวร์ที่เก่าเวลาเดิม ห้ามพลาดนะ